สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษของเราเลยนะครับ เป็น EP ที่เราจะส่งนางงามอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะส่งใครในบ้านนางงามขี้เมาของเรานะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ตอนนี้กำลังเพิ่งตื่นเลย ตอนนี้นางงามของเรามาบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่านางงามของเราจะสวยเพียงไหนประกวดอะไร ไปดูกันเลยครับ พิเศษแน่ๆครับ EP นี้ไป EP นี้ของเรานางงามของเราคือ น้องปล่อยเองนะครับ
พี่เบล standby เลยให้
เบลสวัสดีครับ
ถ้าปล่อยไม่พอ พี่พร้อม
ไหนลองยิ้มหน่อย ประกวดเนี่ยคือเราตกลงกันวันไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานกูอยู่ดีๆก็อีปล่อยพรุ่งนี้มันต้องมีประกวดอะไรนะธิดาช้าง ก็เลยเอ้ยอยากประกวดว่ะแล้วดูวันปุ๊บเอ้าพรุ่งนี้ก็เลยต้องส่งเลย
จะบอกคนที่เขาไม่พร้อมหรือที่เป็นแบบสายจริงๆอะเวลาสมมติแบบเราบอกสมมติเอ็มเป็นคนอื่น
เฮ้ยพรุ่งนี้ลงนางงามกันไหม
คุยไม่ได้พี่หนูว่าหนูไม่พร้อมหนูไม่ได้เลย
แล้วปล่อยอะ
ไม่ใช่พี่ก็เคยพูดกับหนูว่า
ถ้าคุณชวนครั้งหนึ่งเลยไม่ไป
ไม่ไปอ่ะกูจะไม่ชวนอีกแล้วนะแต่นี้มันเป็นครั้งที่สอง
กูเป็นคนบอกว่าถ้าสมมติกูเลือกนางงามแล้วกูชวนใครไปนะแล้วไม่มีใครแบบไม่เอาค่ะปฏิเสธปุ๊บกูไม่เอาอีกเลยนางงามคนนั้นนะแต่นางงามคนนี้คือปฏิเสธไปหนึ่งรอบแล้วก็รอบนี้ลองดูซิจะประกวดให้ไหม มึงมันไม่ปฏิเสธเลยนี่มันนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อวานอะจะบอกว่ายังไงก็ได้นะวันนี้ต้องได้ตอบคำถาม3คนสุดท้ายต้องมี
ไม่แต่มันชอบช็อตใหม่นะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง อะไรนะ
ไม่ถึงอยู่แล้ว
แม่หนูนะแม่หนูบอกอะไรป่ะวันนี้ไปประกวดใช่ไหมรองเท้ามันพังเอาไปซ่อมวันนี้จะพาไปดู แล้วก็บอกว่าประกวดอะไรอ่ะธิดาช้างแม่อุ้ยอ้วนสู้เขาไม่ได้หรอก
อ้วนสู้เขาไม่ได้หรอก
เพิ่งบอกว่ามึงอ้วนที่ผายเลย
แล้วที่แม่ไปซ่อมคือไม่ใช่ตู้ปลานะสตาร์ท
เตะบอลเหรอ
ไม่นี่เมื่อวานเขาซ้อมตอบคำถามมาบนรถแล้ว
ไม่นะบางคนตอบคำถามดี
แต่ส่วนใหญ่ไม่ถึง
ดีใจมากที่น้องเขามีมาทำผมให้
ด่าก่อนเท่านี้มึงเป็นง่อยแบบนางงามคนอื่นที่มึงชอบ
เดี๋ยวกูตีบหน้าให้นะ
กลัวมากเลย
ไม่ใช่เอาคืนนะ
เขาชอบด่าอีป๊อปด่าคนนั้นคนนี้ง่อยอย่างนั้น
กลัวเขาตัวเองมากเลย
แต่พี่เอาแกะให้อันตรายเดี๋ยวมันบาดวันนี้น้องอ้ำแต่งหน้านะครับน้องขมิ้นทำผมเพราะว่าเหมือนแม่หญิงลีเพราะเพิ่งไปทำผมแม่หญิงลีมาใช่ปะล่ะเอาน้องโซ่เนี่ยแม่หญิงลีเลยจบ เดี๋ยวรอดูนะครับฝากด้วยนะอ้ำนะเอาสวยๆเลยขมิ้นฝากด้วยนะ
อันนี้คือเดินสายมันไม่เหมือนเวทีใหญ่ไงมันต้องเป็นอะไรที่มันแบบมึงเกิดที่นั่นฉันจะตายที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบ
มึงเป็นคนเทรนนางงามบ้านเราถ้ามึงตอบเฮียคือจบทุกอย่างพังนางงามบ้านเราจะด่ามึงทุกคนเลยแล้วไม่มีใครเชื่อมึงอีกแล้ว
นี่แหละเป็นสาเหตุที่กูไม่ลงประกวด
แต่หนูเก่งนะเรื่องสีอะ
สีอะไร
สีที่น้องปล่อยชอบคือสีอะไรคะ
ก็คือสีมะค่าค่ะสีมะค่านั่นหมายความว่าสามัคคี คนเรามีความสามัคคีเนี่ยนะคะมันทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเขาถามพี่อะไรมึงก็ตอบสีมะค่า
แต่ว่าชุดนี้ผมนี้คือเหมือนเลยนะ ขึ้นภาพอินเสิร์ตก่อนจึ้งนี่เหมือนเลย
ไอดอลเลยนะ
เอาไปสัก
แม่เขาคือไอดอลหนูนะเพราะว่าหนูอ่ะก็ทำงานช่วยที่บ้านให้ที่บ้านสบายเหมือนแม่หญิงลีเลย
คำถามอ่ะกูว่า
จะได้ตอบไหมแม่
ต้องได้ตอบยังไงก็ต้องได้มงวันนี้
พี่อันนี้รวมเป็นหน้า
<laughs> ตอนนี้หน้าเราเสร็จแล้วนะครับผมเรากำลังจะเสร็จแล้วตอนนี้กำลังลงตัวนะครับ
ลงยาน
ลงยันไปก่อนเพื่อจะได้มง
เป็นยันบ้านนางงาม
มงเท่านั้นอันนั้นอะไรอ่ะพ่อ อันนี้คือเทคนิคการลงผิวของเรานะครับต้องมียันก่อน
เขียนว่าโปกด้วย
PM
อย่าเขียนชื่อนะแม่ไม่
<laughs> และนี่นะครับวันนี้เราจะใช้ครีมยูกิโตะนะครับลงผิวให้นางงามของเรานะครับครีมนี้จะเป็นแบบมนต์ขลังมากเพราะว่าทาปุ๊บหอมปั๊บนะครับมีส่วนผสมของสาเกญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของฟีโรโมนด้วยนะครับนี่อะทาไปผิวพรรณจะผุดผ่องนะครับหอมด้วยผุดผ่องด้วยอะลงไปนี่คือเคล็ดลับของเรานะครับ ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วยเนี่ยมึงทาไปปุ๊บอะกรรมการติดแน่อีปล่อยกูเชื่อเลย
ติดกลับบ้านเหรอ
เพราะกรรมการเป็นผู้หญิงหมดเลย
ได้เมียกลับบ้านแน่กลิ่นหอมไหมปล่อย
กลิ่นหอมกลิ่นหอมจริง
คือหอมจริงคือคนข้างคือแบบแหลงขุงแน่กูพูดเลย
ลงยันเราไม่เหมือนฟิล์มทิฟฟานี่เหมือนอะไรรู้ว่าเหมือนพวกขุนช้าง
ครีมเขาดีจริงๆนะดิ ข้างนี้คือผสมข้างนี้ที่ไม่ผสม
เห็นไหมมันผ่องขึ้น
มันไม่ได้เป็นครีมพอกผิวแต่ว่าเราเอามาผสมเป็นเทคนิคของบ้านเรา
อันนี้ครีมบำรุงผิวที่แบบดีมากหอมแล้วก็ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสขึ้นนะครับ
เจอกันผิวนี้อินดี้วันอำลา
โอ้ยไม่ได้ ตอนนี้ก็ลงผิวแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยสวยยังไงก็เข้าสามอ่ะกูพูดเลยเดี๋ยวไปใส่ชุดที่งานละกันเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับเอือดแน่ๆกูว่าเลยจริงกูพูดเลยว่าเอือดตอนนี้นางงามเราพร้อมแล้วนะครับไปนู่นไปหน่อยขอไปให้ขอพรหน่อยไปให้ได้มงหน่อย สาธุวันนี้ขอให้ได้มงกลับบ้านนะครับจากค่ายนางงามขี้เมาสาธุ เชิญขึ้นรถครับคุณนางงามครับขึ้นครับผม มานั่งข้างหลังเลยนะเตรียมที่ไว้ให้แล้ว
เหมือนลูกแบบว่าหอม
เหมือนคนรังเกียจ
อ่ะถึงแล้วอีป้อยสตินะตอนแรกเราจะมาแบบแพงแต่ความรู้สึกกลัววันนี้แพงไม่ได้แล้วเอาเป็นฟิล์ม3ตัว100ไปเลย
นี่ดูคู่แข่งมึงดูคู่แข่งนี่
ว่าอุ้ย
คู่แข่งอีป้อย
อุ้ยป้อยมากันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยป้อยแนะนำตัวเป็นแบบว่า feel หวานๆเพราะเราเป็นล้วนอุ้นเขาจะบัตรเราต้องบอกว่าสวัสดีค่ะวันนาปานกรินน้องปล่อยวางค่ะแก้มเยอะพุงย้อยส่วนสูงน้อยๆน่ารักจะตายขอบคุณค่ะเป็น feel นี้เลย
อ่ะลองดิอ่ะลองดิอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนาปานกรินน้องปล่อยวางค่ะแก้มเยอะ พุงย้อยส่วนสูงน้อยๆน่ารักจะตายขอบคุณค่ะ
แต่เสียงมันต้องไล่เวลไปเลยนะ
ไล่เวล
แก้มเยอะพุงย้อย
แก้มเยอะ
พุงย้อยส่วนสูงน้อยๆน่ารักเป็นอย่างนี้ไปไป
แก้มเยอะพุงย้อยส่วนสูงน้อยๆขอบคุณค่ะ
น่ารักที่ไหน โอ้โห
เอาใหม่
เดี๋ยวรอไปเจอข้างล่างกันแล้วกันนะครับเอาละ
ใส่ซองเท่าไหร่ดีเนี่ย หาเจ้าภาพก่อน
สวยอยู่อย่าพูดว่า
กูรู้ว่าตื่นเต้นกูรู้เลยตอนนี้กำลังจะไปรายงานตัวนะครับ
เดี๋ยวหนูว่าจะขึ้นไปร้องเพลงนี้เลย
นี่แหละนะคนโจ
นี่แหละนะ
มึงฟังกูนะถ้าเดินเดินอยู่แล้วข้างในร่วงลงมาแกล้งนั่งเลยนะ
คนอื่นเขามีเขาได้ฟองน้ำใช่ไหมของเราไม่มีนวมไปเลยจบ
เดี๋ยวถ้าสมมติมึงเดินขึ้นไปอ่ะหมายเริ่มกระดกมึงเอาจริงถ้ามันล้มหรืออะไรเงี้ยแกล้งเป็นลมเลยเดี๋ยวกูบอกความดันมึงขึ้น
อันนี้เข้าไปดึงทำอะไรกันครับ
กางเกงคนอ้วนมันชอบขับดีอะมันที่แหกขานางอ่ะเดี๋ยวไฟมันมาอย่า
แล้วนี่ เดี๋ยวไฟไหม้
เผลอกดหัวพี่เบลนะ
ดอกดิแม่ไงลูก
ต่อไปจะเป็นการไปรายงานตัวแล้วนะครับ
อย่าล้มนะดอกน้ำนะ
อย่าล้มนะอ่ะถ้าล้มปุ๊บกลับบ้านเลยนะ อันนี้ได้หมายเลขอะไรครับตอนนี้
11ค่ะ
จ้า
และนี่คือผู้ประกวดของเราขอเสียงปรบมือ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะดิฉันคนที่สุดก็จะเป็น
เราอะเวทีแรกตัวเราอะดูเล็กสุดเพราะฉะนั้นทำตัวใหญ่เราอย่าแบวอย่าแบบ อย่าแบวอย่าแบวนี่อ่ะเราตัวเราใหญ่ความเป็นนางงามเดินสายอ่ะเพราะเราเวแรกเราไม่สู้แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่มึงจะทำให้กรรมการเห็นคือตัวของมึงเองเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดอยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะอยากจะแต่เมื่อกี้ที่มาตาเราอ่ะวอกแวก ตามันมองดิมองฉันมอง
มั่นใจมั่นใจ
เหมือนเขาเห็นเขาเท้าเอวก็เท้าด้วยเห็นเอามือลงเอาอีดอกซ้อมเอวมาก็เอวอย่างนี้มัน
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมเมื่อกี้นี้
ตื่นเต้นมากมันมีจุดที่แบบว่าเราเป็นเบอร์สุดท้ายใช่ไหมแต่เราไปยืนคนสุดท้ายแล้วกรรมการไม่เห็นเราอะเราก็เลยว่าทำยังไงดีวะ
มึงต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเอาซีนตัวเองมาให้ได้อะ
ตัวต้องใหญ่กว่าเดิม
อ่ะรอ เบอร์สุดท้าย อ่ะเมื่อกี้คืออะไร
ต่อไปเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเกมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่บอกอะทุกคนเขาเดินสายหมดเขาจะมาสายหวานเราเป็นเปียสเลยแบบหมุนแบบ แต่ถ้าหมุนอย่างเงี้ย ปากแตกต้องหมุนแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นขวด
อ่ะลอง
เป็นตัวของตัวเอง
เออ เออ เก่งจัง เออ
ก็หนูเป็นคน train นางงามมิสแกรนด์
อย่าพูดอย่างนี้นะตกรอบ
ไม่ใช่มันคนละ way ไงมันคนละ way แม่ให้หนูไปเดินเยื้องหนูพับคอเหมือนเด็กคนนั้นน่ะเด็กคนนั้นน่ะที่เดินอย่างเงี้ย
มึงยืนรออยู่อย่างงี้ หมายเลข11วันนาปานกลินเนี่ย อีดอกนะมึงเข้ามึงเอียงคอมึงก็พริบตาเลย
ภาพในหัวหนูอะน้องคนที่เคยเดิน
ขอเชิญดร
เออ
หนูก็แบบ
ติรุตนะคะมอบรางวัลแทนน้อง
เออ
ไม่รู้ยังไงอะ
ไม่ถ้าเอียงอะสะโพกมันต้องย้วยไปอย่างนี้เลยมันต้องอย่างนี้เลยแต่มึงอยู่แต่มึงเป็นอย่างเงี้ยมึงเหมือนคนพิการนะอีดอกอยู่อย่างเงี้ย
เออ
เออถ้าเอียงมันต้องไปทั้งสะโพก
ให้หนูเดินมาอันนี้เดินอันนี้จริงๆนะต่อไปอย่างนี้นะ
อ่า
ขวัญใจดรติรุตนะคะขวัญใจดรติรุต
หมุนเท้าเอวเท้าเอวด้วยตอน
ขอเชิญดรมอบก่อน
เดินเท้าเอวบอกว่าตอนเดินเท้า
เออ เออ
โอ้โหไม่ฟังไม่ฟัง
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะหมุนอย่างนี้ไหม ตกรอบไหม
ตก
กลับบ้านก็เถอะ
สอง
เขาไม่เรียกว่าตกรอบ
เขาเรียกอะไร
ตุ้ม
ขวัญใจเจ๊เก๋ขนส่งน้องต้องไปขับรถทัวร์ให้เจ๊เก๋ แล้วตัวอ้วนนะเวลาขับก็ต้องคล่อมเกียร์อย่างเงี้ย ขอเชิญพี่เชียนหอมแก้มน้องเป็นเกียรติหน่อยได้ไหมคะ หอมแก้มน้องนิดนึง1 6 10แล้วก็11ด้านหน้า
อันนี้คือรางวัลอะไร
รางวัลซื้ออ่ะ
1 6 10แล้วก็11พี่เลี้ยงก็ถ้วยไปเก็บแล้ว
ได้ไม่ได้เอาได้ไม่ได้เอา
เข้ารอบ5คนเลยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ซื้อเลยค่ะโอนบัญชีได้ไหมคะลูกค้าถาม
แพ้ไม่ได้นะเพราะอีปล่อยทำเงินให้มึงเป็นแสนเป็นล้านนะ กูบอกเลยนะ
มึงเดินไปนับอีกทีดิ
อีปล่อยทำเงินให้มึงกี่บาท ซื้อให้ลูกสาวแค่นี้ไม่ได้หรอ
ปิดค่ะปิดไม่ต้องมาซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ป๊อปปูล่าหมายเลข1ขอเสียงตบมือ
ป๊อปปูล่าไม่ได้แล้วงงไปหมด
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
หลังทำไม
ไฟสปอตไลท์อ่ะมันส่องเข้ามาเต็มๆเลยก็อุ้ยกูทำไงดีวะให้แม่รู้ว่ากูใส่ไฟส่อง ไม่ไหวมันร้อนไม่ไหวจริงๆแบบ ไฟอ่ะ ให้แม่รู้หนูจะได้บอกว่าทำไงดีบอกให้หนูหน่อยหรือหนูยุกยิกเดี๋ยวโดนแม่ด่าไงเสร็จปุ๊บแม่บอกให้หนูขยบหนูขยบเนี่ยรองเท้ามันเป็นส้นเข็มปะเจาะลงไปแบบเนี้ยหายไปเลยในดินอ่ะ
ดีนะมึงมีเจ้าที่มาเชียร์ อะไรคือความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และคุณมีวิธีเอาชนะมันอย่างไร
ค่ะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับหนูนะคะก็คือการเป็นคนอกตัญญูค่ะ หนูนะคะตอนที่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นสาวประเภท2ใช่ไหมคะเคยมีแวบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องอกตัญญูพ่อแม่รับเราไม่ได้แล้ว เราเนี่ยนะคะจะหนีออกจากบ้าน แต่เราลืมคิดไปค่ะว่าท่านเป็นคนเลี้ยงเรา เราเด็กท่านเลี้ยงเราถ้าท่านแก่ทำไมเราจะเลี้ยงท่านไม่ได้ล่ะคะขอบคุณมากค่ะ
รองอันดับที่2หรือที่3ของเราได้แก่หมายเลข11 11 แย่งอ่าน แย่งอ่านขาดช่วง หมายเลข11
โอ้ยออกมาใจเลย
เห็นไหมมาถึง3คนสุดท้ายนะ
มันเว้ย
ต่อไปนี้มันไม่มองพวกมึงแล้วมันมีตังค์
ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายตีแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้พี่ปอยนะครับกูว่าอีปอยเนี่ยติดใจแล้วอีปอยบอกว่าพี่เอื้อทำไมตัวหนูยังหอมอยู่เลยอ่ะเป็นไงเห็นไหมอย่างที่บอกไปแล้วนะครับครีมตัวนี้เลยนะครับครีมทาผิวยูกิโตะนะครับจริงๆแบบมันหอมมากแล้วมันทำให้ผิวพรรณเนี่ยมันนุ่มขึ้นขาวใสขึ้นด้วยนะครับภายใน7วันนะครับทุกคนใช้ครั้งแรกคือหอมแล้วคนหลงรักแน่ๆอีปอยได้รางวัลมาเนี่ยเพราะว่านี่แน่นอนกรรมการได้กลิ่นของครีมยูกิโตะเลยติดใจเลยให้อีปอยได้ที่3ไปนะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยยูกิโตะ Body Sleeping Mask นะครับเป็น Sleeping Mask กับทุกคนเคยใช้ไปแล้วนะของคลิปที่แล้วแล้วก็ใช้เรื่อยๆมานะครับมันเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆมันทำให้เรารู้สึกแบบผิวพรรณมันจะนุ่มชุ่มชื่นเป็นสารสกัดจากสาเกญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับใครอยากรู้ว่าแพ็กเกจเป็นยังไงราคาสินค้าเป็นยังไงของเดือนนี้นะครับไปลองดูที่เพจยูกิโตะนะครับใครสนใจก็ลองดูได้เลยครับผมใครอยากให้ทำคลิปคอนเทนต์นางงามแบบนี้อีกจะให้ส่งใครอีกก็ลองเม้นต์มาดูได้นะครับเผื่ออาจจะส่งเอ็มก็ได้นะบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อย่าลืมครับยูกิโตะครับ